นี่คือ Luxury Auto Review ช่องของเรานำเสนอรีวิวสุดล้ำของยานพาหนะระดับ high-end ทั้งบนถนนและในสนามรบ วันนี้เราจะพาไปชมสุดยอดรถถังหลักจากจีนที่กำลังได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลก นั่นคือ VT-4 หรือชื่อในโครงการคือ MBT-3000 ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อการส่งออกโดยเฉพาะโดยบริษัท NORINCO หรือ China North Industry Corporation ผู้ผลิตยุทโธปกรณ์รายใหญ่ที่สุดของประเทศจีน VT-4 ถือเป็นรถถังรุ่นที่พัฒนาต่อยอดมาจากรถถังไทป์ เก้าสิบเก้า ที่ใช้งานในกองทัพปลดแอกประชาชนจีน โดยมีการปรับปรุงในหลายด้านเพื่อให้ตอบโจทย์กับการใช้งานในหลากหลายสภาพภูมิประเทศทั่วโลก ตัวรถถังมีรูปลักษณ์ที่ทันสมัย โดดเด่นด้วยป้อมปืนทรงเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังผ่านลำกล้องได้อีกด้วยทำให้มีศักยภาพในการโจมตีทั้งเป้าหมายภาคพื้นดินและเป้าหมายที่หุ้มเกราะหนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบควบคุมการยิงของ VT-4 มีความทันสมัยใช้ระบบคอมพิวเตอร์แบบดิจิทัลพร้อมกล้องเล็งทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงระบบตรวจจับและติดตามเป้าหมายอัตโนมัติ มีระบบควบคุมเสถียรภาพสองแกนทำให้สามารถยิงได้แม่นยำแม้ในขณะเคลื่อนที่ ตัวรถมีระบบระบายอากาศและป้องกันอาวุธเคมี ชีวภาพและนิวเคลียร์หรือ เอ็น บี ซี Protection พร้อมด้วยระบบดับเพลิงอัตโนมัติในห้องเครื่องยนต์ รถถัง VT-4 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จขนาด หนึ่งพันสามร้อย แรงม้าซึ่งสามารถเร่งความเร็วสูงสุดได้ถึงประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบและมีระยะปฏิบัติการประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง เครื่องยนต์ติดตั้งคู่กับระบบส่งกำลังอัตโนมัติ ทำให้ผู้บังคับรถสามารถควบคุมได้อย่างสะดวกแม่นยำ รวมถึงสามารถเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่ยากลำบากได้อย่างคล่องตัว ด้านการป้องกัน VT-4 ได้รับการออกแบบให้สามารถทนต่อการโจมตีจากอาวุธต่อต้านรถถังรุ่นใหม่ โดยใช้เกราะผสมหลายชั้นพร้อมเกราะปฏิกิริยาแบบระเบิดหรือเอรารอบตัวรถซึ่งช่วยเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบป้องกันแบบ Active เพื่อรับมือกับขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้อีกด้วย ตัวรถยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆตามคำสั่งของผู้ซื้อเช่นระบบเตือนการถูกเล็งด้วยเลเซอร์ ระบบยิงควันพรางตาหรือแม้แต่ระบบควบคุมระยะไกลแบบไร้คนขับในบางภารกิจ หนึ่งในจุดแข็งของ VT-4 คือราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นท็อปจากชาติตะวันตก เช่น เอ็ม หนึ่ง Abrams หรือ Leopard สอง ในขณะที่ยังคงมีสมรรถนะที่ใกล้เคียงหรืออาจเทียบเคียงได้ในหลายด้าน ทำให้กลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมของประเทศที่ต้องการยกระดับกำลังทหารบกโดยไม่จำเป็นต้องลงทุนในงบประมาณมหาศาล นับตั้งแต่เปิดตัว VT-4 ได้รับการจัดหาจากหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศไทยที่เป็นประเทศแรกในโลกที่สั่งซื้อ VT-4 มาใช้งานในกองทัพบกไทยซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพ รวมถึงยังได้รับคำชื่นชมในเรื่องของความทันสมัย ความน่าเชื่อถือและความสามารถในการซ่อมบำรุงที่สะดวกอีกด้วย เมื่อพูดถึงภายในตัวรถลูกเรือประกอบด้วย สาม คนได้แก่ผู้บังคับการพลขับและพลยิง ซึ่งทุกตำแหน่งถูกจัดวางอย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบแสดงผลดิจิทัลในตำแหน่งผู้บังคับการเพื่อช่วยในการควบคุมยุทธการ และมีระบบวิทยุสื่อสารแบบเข้ารหัสช่วยในการประสานงานภาคสนามได้อย่างปลอดภัย ในภาพรวม VT-4 หรือ MBT-3000 คือตัวแทนของรถถังยุคใหม่ที่รวมเทคโนโลยีทันสมัย ความคล่องตัวการป้องกันที่แข็งแกร่ง และอานุภาพการยิงที่ทรงพลังเข้าไว้ด้วยกันในราคาที่สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมอาวุธจีน และเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการยกระดับความสามารถทางทหารของประเทศที่จัดหามาใช้งาน ขอบคุณที่ติดตามชมรีวิวจาก Luxury Auto Review ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถสุดล้ำและยุทโธปกรณ์ทันสมัยจากทั่วโลกในตอนต่อไป